สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็เช่นเดิมครับ เดี๋ยวเราจะมาส่องหุ้นกันอีกหนึ่งตัวนะ ที่มีพี่ๆ FC เนี่ยได้ขอเข้ามาทางหลังไมค์นั่นก็คือ SINGER หรือบริษัท SINGER ประเทศไทยจำกัดมหาชนครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันก่อนนะครับใน Time Frame Month สำหรับ SINGER เนี่ยขอย้อนไปดูอดีตของเขานิดนึงนะ ก็ต้องถือว่าเป็นหุ้นที่เก่าแก่อีกหนึ่งตัวนะครับ เนื่องจากเขาเนี่ยก็เข้าตลาดมาตั้งแต่ปี 84 นู่นเลยนะสำหรับอดีตผ่านไปครับ ผมคงจะขยับเข้ามาดูในส่วนที่เป็นโซนปัจจุบันนะสำหรับส่วนที่เป็นณโซนปัจจุบันเนี่ยราคานะเคยขึ้นไปแตะจุดที่เป็นไฮที่สูงที่สุดของเขา อยู่ที่ประมาณ 59 บาท 25 สตางค์ครับ ช่วงประมาณเดือนเมษายนของปี 2022 จากนั้นนะราคาเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาณโซนปัจจุบัน เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับว่าช่วงที่ราคาเนี่ยจบรอบใหญ่นะที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็มีการย่อตัวลงมา ราคานะครับลงมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ จากไฮที่สูงที่สุดครับ ลงมาจนถึงจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดณโซนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 90% นะก็ต้องถือว่าราคานะลงมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับสำหรับราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ6บาท95 สตางค์เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา6บาท95 สตางค์เนี่ยอยู่ตรงไหนของแนวรับแนวต้านนะครับ ผมอาจจะขยับนะไปดูในส่วนของ Time Frame Week ครับ เพราะว่าจะดูจุดสังเกตที่มีนัยสำคัญให้ชัดนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาตีเส้นฟีโบนะครับ เพื่อหาแนวรับแนวต้านกัน ผมจะใช้ฟีโบนะครับแบบ retracement นะ โดยจะลากแบบขาลงครับ ซึ่งผมจะใช้ high ของแท่งนี้เลยนะ ที่ราคา 59 บาท 25 สตางค์ครับ ซึ่งเป็น high ที่สูงที่สุดของเขานะ แล้วก็จะใช้ low ของแท่งนี้นะครับ ที่ราคา 42 บาทครับ ซึ่งเป็น low ก่อนหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าช่วงที่ราคาเนี่ยมีการย่อตัวลงมาราคามาตามกรอบเส้นนัยยะไหมนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยเมื่อเจอเส้นนัยยะสำคัญเขามีอาการยังไงนะ ช่วงที่ราคาเนี่ยหลุดแถวแถวเส้นนัยยะตรง 42 บาทนะครับ ราคาเนี่ยก็ลงมาชนแถวแถวเส้นนัยยะลบ 38.2 เนี่ยพอลงมาชนเสร็จปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าเหมือนจะมีอาการนะ แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับ ไปที่เส้นนัยยะตรง 38.2 ด้านบน จากนั้นไปเทสแล้วไม่ผ่านทีนี้ก็หลุดลงมานะครับแถวแถวเส้นระยะ ตรงราคา 42 บาทนะแล้วก็เหมือนจะกลับไปเทสนะครับพอไม่ผ่านเนี่ยทีนี้ก็แน่นอนโอกาสนะครับในกรอบนี้ระหว่างเส้นระยะลบ 38.2 กับเส้นระยะลบ 61.8 ในกรอบนี้เนี่ยทั้งลงนะครับและขึ้นมันมีโอกาส 90% ราคาก็หลุดลงมาที่เส้นระยะลบ 61.8 แล้วก็พอลงมาชนแถวๆเส้นระยะสำคัญเนี่ยสังเกตได้ว่าก็จะมีอาการนะครับก็คือย่ำอยู่ แถวๆนี้นะครับหลายอาทิตย์จากนั้นเนี่ยราคาเอาไม่อยู่ก็หลุดลงมาที่เส้นระยะลบ100นะครับแล้วก็เส้นระยะ ลบ 138.2 นะครับ เมื่อลงมาชนนะแถวๆเส้นระยะลบ 138.2 สังเกตได้ว่าก็เหมือนจะมีอาการนะครับจากนั้นเนี่ย ที่เส้นระยะลบ 138.2 เอาไม่อยู่ทีนี้ก็หลุดลงมาที่เส้นระยะลบ 160.8 แน่นอนนะครับว่าในกรอบนี้เนี่ยทั้งลงนะครับและขึ้นมันมีโอกาส 90% ราคาก็หลุดลงมานะ แล้วก็หลุดลงมาชนแถวๆเส้นระยะลบ200ครับ พอลงมาชนแถวๆเส้นระยะลบ200สังเกตได้ว่าราคาเนี่ยเหมือนจะอยู่นะแล้วก็แกว่งอยู่ในกรอบนี้ครับ ทีนี้เนี่ยณโซนปัจจุบันนะราคาเนี่ยก็หลุดแถวๆเส้นระยะลบ200ครับ สำหรับเส้นระยะลบ200เนี่ยอยู่ที่ประมาณ8บาท5สตางค์นะสำหรับราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ6บาท95สตางค์เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคานี้นะถูกแพงยังไงน่าสนใจไหมเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของงบการเงินแล้วก็เรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กันครับ มาดูในส่วนของข้อมูลหลักทรัพย์กันครับสำหรับ SINGER หรือบริษัท SINGER ประเทศไทยจำกัดมหาชนเนี่ยเขาทำอะไร ผมว่าพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะทราบกันเป็นอย่างดีนะครับชื่อของเขาก็คุ้นหูอยู่แล้วนะครับตรงนี้ สำหรับลักษณะธุรกิจของเขาก็ค่อนข้างที่จะยาวนิดหนึ่งผมอาจจะ ย่อๆให้นะครับ สำหรับ ลักษณะธุรกิจของเขานะครับก็เป็นผู้จัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคและสินค้าเพื่อการพาณิชย์หลากหลายผลิตภัณฑ์นะครับภายใต้เครื่องหมายการค้า SINGER เช่นจักรเย็บผ้านะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านต่างๆตู้เย็นโทรทัศน์เครื่องซักผ้าพัดลมนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กอื่นๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังจำหน่ายสินค้า เชิงพาณิชย์เช่นตู้แช่ตู้เติมเงินโทรศัพท์มือถือออนไลน์นะ ตู้เติมน้ำมันแบบหยอดเหรียญ เครื่องทำน้ำหวานเกล็ดหิมะนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่าย โทรศัพท์เคลื่อนที่ยี่ห้อต่างๆนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างครอบคลุมทั้งกลุ่มลูกค้าในครัวเรือนนะครับและก็กลุ่มลูกค้าเชิงพาณิชย์ผ่านร้านค้าปลีกซึ่งเป็นสาขาของบริษัทเองนะ แล้วก็มีผ่านตัวแทนจำหน่ายนะครับต่างๆในรูปแบบการขายสินค้าเนี่ยมีทั้งแบบเงินสดนะครับแล้วก็ การขายแบบเช่าซื้อซึ่งมากกว่า80%เนี่ยของยอดขายนะครับเป็นการขายแบบเช่าซื้อ โดยบริษัทให้เช่าซื้อผ่านทางบริษัท SG Capital จำกัดมหาชนหรือ SGC ครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของหัวใจหลักกันนะครับเรื่องของงบการเงินครับ สำหรับงบการเงินครับเป็นงบของปี 67 แล้ว สินทรัพย์รวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 17,000 ล้านหนี้สินอยู่ที่ประมาณ 24,000 ล้านถ้าดูจากหนี้สินตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์สำหรับหนี้สินตรงนี้ผมมองบวกครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 13,000 ล้านถ้าดูจากส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย ปี 63 นะครับถึงปี 65 เนี่ยส่วนของผู้ถือหุ้นของเขาเพิ่มขึ้นนะจากนั้นนะครับปี 66 แล้วก็ปี 67 เนี่ย ส่วนของผู้ถือหุ้นของเขาลดลงนะครับ รายได้รวมครับของปี 67 อยู่ที่ประมาณ 2,500 ล้านครับ ถ้าดูจาก รายได้รวมเนี่ย ก็โดดเด่นที่สุดนะครับเป็นปี 65 นะครับ จากนั้นเนี่ยปี 66 แล้วก็ปี 67 เนี่ยรายได้รวมของเขาลดลงนะ ในส่วนของกำไรสุทธิครับปี 67 อยู่ที่ประมาณ 13 ล้าน ในส่วนของกำไรสุทธิเนี่ยปี 66 นะครับติดลบนะ จากนั้นนะครับปี 67 ก็กลับมาเป็นบวกได้นะครับตรงนี้ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap อยู่ที่ประมาณ 5,700 ล้าน เมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ 13,000 ล้าน ผมมองว่านะตอนนี้เราซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนะครับมูลค่าของเขาโดยประมาณอยู่ที่ 13,000 ล้านนะแต่เราจ่ายซื้อตอนนี้ก็ 5,700 ล้านนะครับผมมองว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยเป็นโซนถูกครับ เป็นหุ้นที่ต่ำบุ๊กครับมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ประมาณ 16.24 บาท เราซื้อตอนนี้ก็6บาท95นะครับ16บาท24อยู่โซนไหนนะ ก็น่าจะอยู่ประมาณแถวๆโซนนี้ครับอยู่ระหว่างเส้นระยะ -160.8 นะครับกับเส้นระยะ -138.2 นะครับอยู่แถวๆโซนนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ สำหรับข้อมูลผู้ถือหุ้นครับเรื่องของเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float เนี่ย ถ้าดูจากหน้าเว็บนะครับอยู่ที่ประมาณ 49% ผมไปเช็คในสตรีมมิ่งมานะครับอยู่ที่ประมาณ 35% ครับ รายใหญ่ครับถือในนามบริษัทนะอยู่ที่ประมาณ 25% เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของข้อมูลจาก fact sheet กันนิดนึงครับ มาดูในส่วนของข้อมูลจาก fact sheet นะครับ เรื่องของงบกระแสเงินสดครับในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนเนี่ยก็จะเห็นว่าปี 64 นะครับแล้วก็ ปี 67 นะครับ มีการลงทุนนะครับแล้วก็ในส่วนของอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.1 เท่านะก็ต้องถือว่าหนี้สินของเขานะครับค่อนข้างที่จะน้อยทีเดียว จากกราฟนะครับแล้วก็เรื่องของงบการเงิน ผมมองว่าณราคาปัจจุบันเนี่ยที่6บาท95สตางค์ตรงนี้ เป็นราคาที่อยู่ในโซนถูกครับ เนื่องจากจุดที่1เลยก็เรื่องของ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,700 ล้าน เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ 13,000 ล้านนะครับผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยเราซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนะตรงนี้เป็นจุดที่1ครับจุดที่2ก็เรื่องของ มูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ประมาณ16บาท24เราซื้อตอนนี้ก็6บาท95ครับซึ่งเราซื้อได้ถูกกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีตรงนี้เป็นจุดที่2ครับ ส่วนจุดที่3เนี่ยผมก็นำเรื่องของหนี้สินมาประกอบการพิจารณาด้วยนะสำหรับหนี้สินตรงนี้นะครับก็แน่นอนว่าค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็ไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์สำหรับหนี้สินตรงนี้ผมมองบวกเป็นจุดที่3ส่วนจุดที่4เนี่ยผมมองว่ากำไรสุทธิของเขาเนี่ยกลับมาได้นะกลับมาเป็นบวกได้นะครับจากปีที่แล้ว ซึ่งผมมองว่าตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับเป็นจุดที่4ในความคิดส่วนตัวครับสำหรับสายสะสมอย่างผมก็ต้องถือว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับสำหรับสายสะสม สำหรับสายเทคนิคครับราคาณปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ6บาท95สตางค์ซึ่ง หลุดเส้นระยะลบ200ลงมา สำหรับสายเทคนิคเนี่ยผมมองว่าณโซนปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ผมมองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปแถวๆเส้นระยะลบ200นะที่ราคา8บาท5สตางค์ตรงนี้เป็นต้านแรกนะครับแล้วก็ผมมองว่าถ้าราคาเนี่ยกลับขึ้นไปเทสนะแถวๆเส้นระยะลบ200นะครับ แล้วก็ย่ำได้ไม่หลุดนะ ย่ำได้ไม่หลุดก็มีโอกาสนะครับที่ราคาเนี่ยจะกลับขึ้นไปแถวๆเส้นระยะตรง ลบ160.8ที่ราคา14บาท60นะครับตรงนี้เป็นต้านถัดไปเนื่องจากในกรอบนี้เนี่ยระหว่างเส้นระยะ ลบ200นะครับไปเส้นระยะลบ160.8ในกรอบนี้ทั้งขึ้นนะครับและลงเนี่ยมันมีโอกาส 50% นะครับมันไม่เหมือนในกรอบนี้นะครับระหว่างเส้นระยะ ลบ160.8ไปเส้นระยะลบ138.2ซึ่งทั้งขึ้นและลงในกรอบนี้มีโอกาส 90% นะครับณตอนนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าราคานะครับกลับไปเทสได้นะแถวๆเส้นระยะลบ200นะครับ และย่ำได้เอาอยู่เนี่ยก็มีโอกาสเจอกันแถวๆเส้นระยะลบ160.8ที่ราคา14บาท60เป็นต้านถัดไปนะตอนนี้เนี่ย ผมมองว่า ราคาก็มีโอกาสนะที่จะกลับขึ้นไปแถวๆเส้นระยะลบ200ครับที่ราคา8บาท5สตางค์ตรงนี้เป็นต้านแรกนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ SINGER สำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีหุ้นตัวไหนอยากให้ผมทำเป็นการบ้านไม่ว่าจะเป็นหุ้นขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ ลองส่งเข้ามานะครับทางคอมเมนต์เดี๋ยวผมก็จะไปหาข้อมูลนะแล้วก็นำกลับมาทำเป็นการบ้านให้ครับ ในส่วนของการวิเคราะห์ครับหากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนผมก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและในส่วนของช่องครับเช่นเดิมผมก็ต้องขอฝากช่องด้วยนะครับหากชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปถัดๆไปให้ผมด้วยครับ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ